วันนี้มาเบิ่งรถครับมาเบิ่งรถครับหก ยู แซด ครับเทอร์โบบ่ทำงาน เดี๋ยวเช็คมากันครับว่าติดโค้ดนี่หยังครับอืม ติดโค้ดเทอร์โบครับอืมเบิ่งก่อนครับ มันนี้อยู่เซกาเลยครับเด้อ <laughs> เบิ่งโค้ดก่อนครับ อืม พี หนึ่งสองสี่เก้า วี เอส สามไม่ทำงานครับอ้าวเนี่ยไฟเครื่องโชว์ ตอนนี้แก้ไขแล้วครับลองจะลบออกไหม ปั๊บ
หายวะ
ปั๊บ ปั๊บลบออกไปแล้วครับไฟเครื่องดับอืมเหลือแต่ไฟเบรกไอเสีย น่าเห็นไหม
เอาไฟเครื่องมารับสั่ง
เอาดับเลยดิ
อันนี้
นั่นดิไฟไอเสียเนี่ย แต่ดิเห็นว่ามาแล้วเห็นว่ามาแล้วเห็นว่าถ้าบลบมันจะบ่ได้ครับมันลอกเลยครับมัน มันสิสร้างงานบ่ได้มันสิลอกโคตรอะนะเครื่องมันสิเค้กบ่เนี่ย
ขี้ขนาด
แล่นบ่ได้
ผมยังว่าคือบอลโบ้เนี่ย
โอ้ยมันดังกักกักเลยเลย
เนี่ยอีกอย่างอีกอย่าง
แหมทำงานอะไรแม่ เหลือแต่โคตรเบรกไอเสียครับต้องเป็นไรครับเนี่ยไอเสียบ่ทำงานมาโดนแล้วครับ เทอร์โบทำงานแล้วครับ โอเคครับ